ส้มโอเราทำได้หลายรูปแบบนะคะ ก็คือมีหลายรสชาติต่างๆ อันนี้คือส้มโอที่เป็นส้มโอแก้วนะคะสี่รสนะคะ ของดีอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้นแบบเลยนะคะ แม่แก้วเนี่ยเจ้าของนะคะ อายุ 80 แล้วนะคะ
โอ
ทำส้ม้โอกวนตัวนี้มา 37 ปีนะคะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยได้ลิ้มลองว่าส้มโอกวนเนี่ยมันอร่อยยังไงนะคะ ของจังหวัดพิจิตรอร่อยยังไงนะคะ inbox เข้ามาถามเลยนะคะ กล่องหนึ่งกล่องนะคะ เหมือนกันเลยนะคะกล่องละ 35 บาทนะคะ
กล่องละ 35 บาทค่ะ
น้องเดี๋ยวเราจะให้ชิมผ่านกล้องนะคะนะเดี๋ยวจะให้น้องมายชิมผ่านกล้องนะคะ เอานี้ไปตรงกล้องนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงแล้วอธิบายนะคะ ว่าทานแล้วเป็นยังไงเราทำงานอยู่ดึกๆนะคะ
นี่นะคะ
ง่วงๆนะคะ ลองชิมดูนะคะ
อยากให้ทุกท่านดู texture นะคะ ดูใกล้ๆนะคะว่าส้มโอเป็นยังไง
แล้วสิ่งที่เอามากวนเป็นเม็ดนั่นคือ เราเอาตรงโฟมส้มโอขาวๆนะคะ เอามากวนนะคะ เป็นมากวนเป็นส้มโอกวน แล้วก็เติมรสชาติเข้าไป จะมีรสชาติอะไรคะมีหลายรสไหมคะอธิบายรสชาติหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง น้ำลายไหล
แซ่บค่ะ
แซ่บ
ส้มโอแซ่บ คำแรกที่ได้กินคือความแซ่บ
ค่ะ
ความแซ่บความหวานและความเปรี้ยวมันผสมผสานกันทำให้ส้มโอมีความอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆค่ะพี่นิว อาจจะได้กลิ่นความเผ็ดด้วยเพราะว่าจะใส่พริกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เกิดความแซ่บนั่นเอง
แล้วก็ความเปรี้ยวนะคะ ความเปรี้ยวของตัวเนื้อส้มโอนะคะ เวลาเคี้ยวไปปุ๊บ เวลาเราเคี้ยว
เต็มคำ
เอาเคี้ยวต่อ <laughs> เคี้ยวต่อ
อยากกินอีก
คือเคี้ยวไปแล้วเนี่ย ไม่เห็น
เราอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ
อธิบาย
ได้สัมผัสถึงความอร่อยของส้มโอเหมือนเรานะคะเราแกะเลยค่ะพี่นิวค่ะจัดไปเลยค่ะ
จัดให้แล้วเราจะบอกว่า
เรากินคำแรก
เรารู้สึกยังไง กินคำแรก
กินคำแรกไม่พอเราต้องมีคำต่อไป
กินคำที่สอง